เลาะแคบแคแก่ฮั้วพี่น้อง แถวครัวอิ่มเอม สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องยายเล่าเรื่อง มื้อนี้ยายพาไปเลาะแคบแคแจฮั้วแถวครัวอิ่มเอม พี่น้องว่าเด็กเสิร์ฟอาหารนี่เบิ่งหลังหน้าคุ้นๆเด้เนาะ ไปจัดลาบปากคางครัวอิ่มเอมเด้อพี่น้อง เบิ่งวิวงามๆ เบิ่งน้ำโขงใสๆไหลเย็นๆ ไปถามข่าวคราวน้องแอ้ม ไปเยือนถิ่นยักขุ ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ฝากโตเป็นลูกเป็นหลาน เพื่อโชคดีกับน้องแอ้ม บ่ไกลบ่ไกล ชานุมานเมืองอำนาจเจริญ ปะ ไปนำกันวันหยุดสุดสัปดาห์ชิลๆกันจ้า